สวัสดีครับเพื่อนๆหลังจากเมื่อวานนะครับ ที่เฮามาเฮ็ดของยายไทยนะครับเฮาเฮ็ดบ่เสร็จนะครับมื้อนี้เฮาก็ มาเฮ็ดต่อนะครับ กว่าสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะครับก็ซั่วสิออกมาได้นะครับก็ปาไปสี่โมงนะครับ มาฮอดหน้างานนะครับ พาทุกคนนะครับเบิ่ง งานที่เหลือนะครับเฮ็ดไว้จากเมื่อวานนะครับ มาฮอดเฮาก็ มาดันนะครับ มาไหลดินลงไปนะครับ พอดีเฮาเห็นโพนนะครับเฮาก็ ไหลโพนนะครับ ดันโพนไปใส่ด้วยนะครับ ใส่ทางน้ำให้เพิ่นนะครับ โชคดีนะครับ ที่พ้อดินโพนนะครับ แต่ละงานแต่ละหม้องนะครับ อาจสิมีหรืออาจสิบ่มีนะครับหม้องนี้มีเฮาก็ ดันไปใส่รวยให้เพิ่นนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นงานของเฮาอยู่แล้วนะครับ เวลาน้ำมาเวลาฝนตกนะครับน้ำก็สิบ่ได้ชะล้างนะครับ ดินหม้องรวยนะครับ ออกนะครับ เพราะว่ายามน้ำมามันก็ เป็นงานใหญ่มันก็สิไหลแรงนะครับ แต่มีดินโพนดินหนองนะครับ ใส่ น้ำก็สิบ่กัดเซาะนะครับ เราก็ดันมาใส่จนมันเต็มนะครับ เราก็เอามาเสริม ข้างๆนำนำนะครับ หลังจากนั้นนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็มาปั้นคันนะครับ ปั้นคูนะครับฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ปั้นคันมันสิเป็นคันแดนนะครับเราก็แปะไว้ทางเจ้าของนะครับ ให้มันขึ้นไป หาคูแดนนะครับ ให้ครบหลังพอดีนะครับบ่ให้ไหลไปทางเพิ่นนะครับ แต่มันไหลไปนะครับ อาจสิเกิดปัญหานะครับ นาข้างๆอาจสิไปแกล้งผู้ใหญ่บ้านนะครับ หรือรถไถนะครับ อาจสิถูกด่านะครับ ว่าเฮ็ดงานบ่เป็นอีกนะครับ ส่วนการปั้นคันนะครับเราจะมาเอาดินฝั่งที่เราคิดว่ามันโนนนะครับ ไปปั้นนะครับให้มันแล้วไปนะทีเดียวนะครับ ปั้นคันเราสิได้ปั้นอยู่สองฝั่งนะครับ ฝั่งซ้ายกับข้างหน้าของรถนะครับเราก็สิค่อยๆปั้นไปเรื่อยๆนะครับ การปั้นคูนะครับเราจะปั้นทีละครึ่ง ครึ่งผานนะครับ แล้วการดันเราก็สิดันทีละครึ่งนะครับ เพราะว่า ดันค่อนข้างสิดันยากนะครับ เพราะว่าเป็นทรายนะครับ บางคนอาจจะคิดอาจสิคิดว่าทราย มันดันง่ายนะครับ แต่เป็นทรายผงๆแบบนี้นะครับรถดันยากนะครับรถบืนยากนะครับเราก็ลอง ขี่มอไซค์ลงบูดินทรายเบิ่งนะครับจะเป็นจั่งใดนะครับ ถ้าผู้ใดมีมอไซค์ก็ลองขี่มอไซค์บูเบิ่งเบิ่งนะครับ ผู้ใดมีกระบะก็ลองบูเบิ่งนะครับ รถเก๋งก็ลองบูเบิ่งนะครับสิรู้จักว่ารถแล่นอยู่ดินทรายสิเป็นจั่งใดนะครับ รถ ดันบ่ง่ายนะครับถ้าเป็นทรายแบบนี้นะครับถ้าเป็นทรายปนเหนียวนะครับ ดินสิม้วนดีนะครับรถ อ่าสิ แล่นดีนะครับสิบ่หนืดนะครับ หลังจากเข้าปั้นคันนะครับ รอบเสร็จทั้งสองฝั่งแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นการเก็บงานนะครับ การเก็บงานนะครับ บางคนอาจจะสงสัยเป็นหยังคือได้ดันกลับทางเก่านะครับ เป็นเพราะว่า อ่าดันมาหลายเกินนะครับซ่อมเบิ่งนะครับ น่าจะ ต่ำทางที่เราดันมานะครับเราก็เลย ดันกลับนะครับ ก็พอดีนะครับ เพราะว่าดินฝั่งที่เราดันมานะครับ เป็นดิน อ่าดินโพนดินนั่นเกินไปนะครับเราก็ดันหน้าดินกลับไปนะครับ บ่ต่ำหลายนะครับก็เราก็ดันเป็นทีเดียวทีเดียวเราก็ลูบกลับนะครับก็ก็คือน่าจะได้นะครับ พอเก็บงานเสร็จนะครับก็เรียบร้อยนะครับเราพาทุกคนนะครับขึ้นมาเบิ่งงานบนนะครับ งานที่เราเก็บคืองานข้างล่างนะครับพาทุกคนขึ้นมาเบิ่งนะครับ งานข้างบนนะครับ ให้เห็นมุมมอง อ่าสูงๆนะครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับ งานนี้นะครับมื้ออื่นสิไปทางใดก็จั่งเบิ่งกันว่ากันใหม่นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามการรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ